โอเคต่อเลยครับพอดี เชื่อมต่อมือถือติดขัดนิดหน่อยอันดับต่อมาครับเราต้อง add เพื่อนนะครับไปที่ Line Official ครับ ตัวนี้ ครับ ผมจะ add เพื่อนให้ดู add เพื่อน ยิงมาโค้ดนะครับ แล้วผมก็ add เพื่อน โอเค ตอบกลับมาละ จากนั้นมาดูที่ Line เราครับตรง User นะครับ จะมี User ขึ้นมาครับเป็นชื่อ User ที่ล็อกอินนะครับพอดีผมใช้ Line ส่วนตัวครับ ข้อมูลก็จะมาตามนี้ครับ จากนั้น PRPO จะอนุมัติยังไงเดี๋ยวแรกผมขอเปิด Jasper นะครับสักครู่นะครับ เราจะใช้ระบบ report ต่างๆหรือรายงานต่างๆผ่าน เซิร์ฟเวอร์นะครับเพื่อให้เขา gen report ให้ข้อดีคือ ลูกค้าสามารถ จัดการบริหารงานเกี่ยวกับฟอร์มเอกสารต่างๆเองด้วยตัวเองครับไม่ต้องพึ่งโปรแกรมเมอร์ครับ ศูนย์ ตื่นหรือยัง ตื่นแล้ว โอเค จากนั้นมาที่กระบวนการ มาที่ Purchase ครับกระบวนการสั่งซื้อนะครับมาที่ PO Type ครับอันนี้ผมจะกำหนดว่า Type เนี้ย จะต้องมีการอนุมัติจาก ผู้บริหารคือจากภายนอกครับ User คือ User ที่สร้างมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตั้งแต่มูลค่า1 บาทเป็นต้นมาก็ต้องอนุมัติ โอเคอันนี้ Demo ก็อนุมัติด้วย โอเค จากนั้นมาให้สิทธิ์ User พอดีผมมีระบบ PR โอเค save โอเค ต่อมาครับเดี๋ยวผมลองเอา PR 1เอารายการสั่งซื้อ ผมมั่วนะครับตัวนี้ ก็คือเอาไปเปิดเป็น PO สมมติเปิดเป็น PO ตัวนี้ประเภทตัวนี้แล้วก็สร้างใหม่นะครับซัพพลายเออร์ตั้งเจ้านี้แล้วกัน เลือกไปปึ๊บPO นี้ มูลค่า ถ้าเกิน1 บาทจะมีการอนุมัติผ่านไลน์นะครับ10 10ไม่มีแวตละกัน ปึ๊บ Confirm ครับ จากนั้นยิง message มาทางไลน์ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอเชื่อมมือถือใหม่อีกรอบหนึ่ง มือถือหลุด